สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Towers รายการ ดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศี ดวงชะตาตามวันเกิด ดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์ โหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยยา และโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชามหาเวทดุจดาว คำพยากรณ์ดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายันวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาและรวย เรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้าน ในด้านของการงาน การเงิน ความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้า กิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และในช่องรายการนี้จะมีรายการดวงชะตาต่างๆ ดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปกดติดตาม subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ รายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะมีดวงดาวซึ่งหลายดวงจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ในเดือนนี้นะ อาจารย์ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ให้คุณดูบนหน้าจอ นะว่าเออมีดวงดาวอะไรย้ายบ้าง ย้ายช่วงเวลาไหน นะครับนะเออจะได้ไม่ต้องใช้เวลามากนักเออนะก็จะสลับสับเปลี่ยนกับดวงดาวไปนะเออคุณจะได้รู้ว่าย้ายช่วงไหน อาจารย์ก็จะจะได้ไม่ต้องพูดมากนะเออจะได้คลิปจะได้เร็วๆนะเออมีตาดูหูฟังอะนะจุกรู <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนะครับคุณก็ติดต่อนะมาตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลย นะเออดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับนะไม่ได้นั่งเทียนมโนไม่มีนะเออทำไม่เป็นเพราะโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะนะมันเป็นหลักสถิติ นะครับมันก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะเออเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเข้าใจนะครับเออว่าดวงดาวเป็นอย่างไรย้ายแล้วส่งผลกับชะตาชีวิตอย่างไรบ้างนะครับเพราะดวงดาวทุกดวงเนี่ยมีอิทธิพลต่อดวงชะตาทั้งสิบสองราศีเลยนะครับนะหรือถ้าท่านใดจะสนใจนะครับจะเสริมดวงชะตาบูชามหายานอันศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเพื่อเป็นมหารวยเรียกทรัพย์นะครับทั้งสิบสองราศีสามารถติดต่อเช่าบูชาได้นะก็ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครสนใจที่จะ เสริมดวงชะตาด้านสุขภาพก็มีน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจริน นะครับช่วยบำรุงร่างกายนะครับเอองั้นก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับเออเวลาคุณโทรไปคุณบอกว่าติดต่อมาจากช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะเออเดี๋ยวเขาก็จะมีส่วนลดอะไรต่างๆก็ว่าไปนะเออแล้วแต่ตามเทศกาลนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับคือในดวงชะตาในเดือนมิถุนายนเนี่ยเนี่ยนะ ถือว่าดวงคุณเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ใช้การดูแลห่วงใยและเอาใจใส่ชาวราศีมังกรเป็นอย่างดี นะครับคอยติดตามถามไถ่สารทุกข์สุขดิบต่างๆนะทางช่องทางออนไลน์โซเชียลต่างๆนะเออก็คือว่ามีความห่วงใยนะครับที่ดีหรือว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณก็อาจจะติดตามในเรื่องของการงานต่างๆก็ได้นะครับนะในด้านของสุขภาพร่างกายต้องระวังโรคเดียว หนึ่งโรคอ่าสองโรคนะหนึ่งโรคประจำตัวสองโรคชรา โรคชราพูดถึงโรคชรามันกระทบตัวเองเหลือเกิน <laughs> เพราะฉะนั้นน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะสามารถที่จะช่วยคุณได้ให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงกระปรี้กระเปร่ามีอารมณ์ที่มีความสุข friendly happy ending หลั่นล้าไปวันๆแบบอาจารย์เนี่ยแม่ดีที่สุดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลไปได้นะครับนะคือเวลาคุณโทรไปสั่งก็คุณก็บอกว่าติดต่อมาจากช่องหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะเออเดี๋ยวเขาอาจจะมีชุดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะตามจังหวะโอกาสต่างๆนะครับแล้วส่วนในเรื่องของอิทธิพลนะครับหรือวาสนาอำนาจต่างๆของคุณเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆนี่คุณก็ต้องดูนิดนึงนะคุณจะต้องเหนือกว่าคนอื่นไม่ใช่ว่าให้ฝ่ายตรงข้ามเหนือกว่าคุณในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆก็ต้องดูให้ดีนะครับส่วนในด้านของโชคลาภให้คุณไปขอพรจากพระประธานองค์ใหญ่ๆในโบสถ์ในพระอุโบสถคุณจะมีโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีมังกรเป็นอย่างดี ราศีมังกรจำไว้ ถ้าดวงชะตาคุณมีปัญหาณตอนนี้ ติดขัดมีอุปสรรคให้เข้าไปที่โบสถ์ไปไหว้พระองค์ใหญ่ๆโตๆขอพร คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย ให้ถวายดอกบัวเป็นสำคัญนะครับ ในดวงชะตาคุณนะ และในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ทรัพย์สินต่างๆของคุณเนี่ยนะคือคุณจะต้องตัดสินใจเด็ดๆขาดนะเออคุณจะต้องปล่อยไปเลยไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเก่าๆเนี่ยที่มันไม่สามารถที่จะฟื้นอะไรได้แล้ว ให้ทิ้งไปเลยดีที่สุดนะชีวิตคุณเนี่ยให้เริ่มต้นใหม่ คุณจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ แต่ในช่วงนี้ในเดือนนี้คุณอาจจะคิดถึงในเรื่องของสิ่งที่คุณลงทุน ลงแรงไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นะคุณจะคิดแต่ในเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับว่าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยอาจจะผลตอบแทนอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่คิดไปคิดมานะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณนะ แต่ในเรื่องของถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือนะครับจากมิตรภาพหรือเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยนะเขาก็เต็มเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณ ให้ผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ของชาวราศีมังกรนะครับนะแต่ปัญหาอุปสรรคให้ระวังในเรื่องของคดีความ ระวังในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเออเพราะฉะนั้นคุณขับรถลาบนท้องถนนเนี่ยนะชาวราศีมังกรบอกเลยเลยมีโอกาสเจอด่านครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามขับรถให้ถูกต้องตามกฎหมายนิดนึงนะรัดเข็มขัดพอมาในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีดาวพุธนี้โคจรเดินหน้าเสริญเนี่ยเข้าสู่ในภพปุตตะ พุธนี้เป็นดาวเจริญภพอารินะแล้วก็เป็นดาวเจริญภพสุภะด้วยนะครับเออคือดวงชะตาของคุณก็อาจจะมีอุปสรรคนะบุตรบริวารของคุณก็อาจจะพบเจอกับอุปสรรคนะครับเออก็อาจจะเป็นในเรื่องนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นบริวารอาจจะอะไรนะ อ่าขาดประกันสังคมนะถ้าคุณอาจจะมีบริวารซึ่งเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมเออเช่นอ่าพม่าซิตี้เขมรซิตี้อะไรเงี้ยนะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารได้ต้องระวังไว้นิดนึงเอกสารสัญญาต่างๆนะครับนะในเรื่องของชื่อเสียงเครดิตในด้านดีมันก็มีเหมือนกันนะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับมันมีทั้งดีและเสียนะครับนะพอมาในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนี่ยดาวพระเกตโคจรย้ายราศีดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศนะเพราะดาวเกตเข้าสู่ในภพการเงินในดวงชะตา หมายถึงการเงินคุณจะเป็นอมตะครับการเงินเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดนะในดวงชะตาของคุณนะครับถือว่าคุณจะมีรายจ่ายนะในบางครั้งทรัพย์สินก็อาจจะรั่วไหลนะมันจะมีเหตุต้องใช้จ่ายออกไปนะแต่สุดท้ายเงินที่คุณมีอยู่นี้ก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมด้วยเช่นกันนะคุณก็เป็นคนที่หาเงินหาหาทองได้เก่งด้วย นะเออสมมุติถ้าคุณมีเงินล้านหนึ่ง คุณจะใช้จ่ายนู่นนี่ไปเสร็จแล้วมันก็อาจจะกลับมาคืนคงที่ นะล้านหนึ่งเหมือนเดิมด้วยเช่นกัน หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับนะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา คุณมีโอกาสได้เงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณด้วยนะครับหรือถ้าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับอาชีพสายมูต่างๆนะวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนู่นนี่นั่นนะเออถ้าคุณทำออกมาแล้วเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่นนะครับหรือถ้าคุณอาจจะชักชวนคนไปทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเงินจะมาแน่นอนประสบผลความสำเร็จเงินมาหาคุณนะครับนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีอาทิตย์นี้โคจรย้ายเข้าสู่ ราศีเมถุนนะอยู่ในภพอริในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหานั้นอยู่ไกลตัวของเจ้าชะตาไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเออนะแต่ในช่วงนี้ไม่ควรเดินทางไกลประมาณหนึ่งเดือนของชาวราศีมังกรด้วยนะครับขอให้คุณเนี่ยติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์โซเชียลดีที่สุดนะครับเพราะโลกออนไลน์โซเชียลเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องออกสื่อเยอะๆนะชาวราศีมังกรนะครับในด้านของการงานของคุณเนี่ยออกสื่อนะ WhatsApp ไฮไฟ TikTok เออดีในดวงชะตาขายของทาง Facebook YouTube นะในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะไอ้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยจะมาเด่นมาแรงมากในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของสินค้าหรือในเรื่องของการงานหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะมากขึ้นนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มคุณก็ต้องออกแบบให้ดีนะเออจะประสบผลความสำเร็จทำรายได้รายได้คุณเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับมาดาวต่อมาเลยนะก็พูดถึงดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับศุกร์นี้เสริฐเข้าสู่ในภพปุตตะเป็นเกษตรเออหมายถึงเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยลูกน้องหรือบุตรบริวารเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงที่ดีในดวงชะตา นะหรือการงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆต่างๆเนี่ยก็ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบผลความสำเร็จมีชื่อเสียงที่ดีด้วยนะการงานในช่วงนี้ดีนะครับเออเพราะฉะนั้นลุยเต็มที่ไปเลยของชาวราศีมังกรนะ อันนี้มาดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยก็คือดาวพุธ ดาวพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเหมือนกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดโมงสิบเจ็ดนาทีพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอารินะครับแล้วก็สุภะนะมาอยู่ในภพอาริอีกหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆในถ้าคุณแก้ไขในสิ่งนั้นให้ผ่านพ้นไปได้จะทำให้ฐานะชีวิตความเป็นอยู่คุณดีขึ้นมีความมั่นคงแถมไม่ใช่อย่างนั้นนะดวงคุณเนี่ยจะมีคนคอยอิจฉาริษยาอาฆาตเมื่อคุณได้ดีได้ดีเออชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้คุณจะได้ดีได้ดีมีคนอิจฉาริษยาอาฆาตคุณแน่นอน นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวราศีมังกรนะครับและในด้านของคำพูดหรือเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องดูนิดนึงนะอาจจะมีอุปสรรคนะครับมาดาวต่อมาเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารที่จะย้ายราศีเนี่ยนะในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอังคารเข้าสู่ภพพันธุก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะดวงคุณเนี่ยก็จะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับบ้านเป็นเกษตรดีโอ้ยมีบ้านที่ดีในดวงชะตาดวงคุณเนี่ยในช่วงนี้อาจจะกินอาหารไม่ค่อยตรงเวลานะครับต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับช่องท้องไว้นิดนึงโรคกระเพาะอาหารนะครับนะแล้วก็ดวงคุณก็ถือว่าลาภเข้าบ้านเออโชคลาภวิ่งเข้าหาบ้านหรือวิ่งเข้าหาญาติพี่น้องของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตานะ โอเคอันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเลยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับพระจันทร์จะเพ็ญในเดือนนี้อย่างเดียวนะเออเพราะฉะนั้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีพิจิกในภพลาภะโชคลาภเป็นกอบเป็นกำดีในดวงชะตานะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภของคุณเนี่ยมาเต็มที่แน่นอนของชาวราศีมังกรนะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนโชคดีนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ